สัตว์โลกน่ารัก14ชนิด 1แมวชอบกินปลาและนิยมเลี้ยง 2หมาชอบกินเนื้อนิยมเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน 3กระต่ายชอบกินแครอท 4หมีเป็นสัตว์ดุร้ายชอบกินปลาและน้ำผึ้ง 5นกแก้วเป็นสัตว์สวยงามกินเมล็ดพืช 6นกเขาพบได้ทั่วไปชอบกินเมล็ดพันธุ์ 7เป็ดชอบกินปลาตัวเล็กเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ 8ปลาโลมากินปลาตัวเล็กเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 9ปลาทูน่าเป็นสัตว์น้ำเค็มกินพวกสาหร่ายเป็นอาหาร 10เต่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอายุยืนกินผักเป็นอาหาร 11ค้างคาวเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืนกินพวกแมลงเป็นอาหาร 12งูเป็นสัตว์มีพิษกินเนื้อและไข่เป็นอาหาร 13เสือเป็นสัตว์ดุร้ายกินเนื้อเป็นอาหาร 14 ควาย นิยมเลี้ยงไว้ใช้งาน กินหญ้าเป็นอาหาร